อาจารย์หงคะคนที่เกิดมาหน้าตาดีผิวสวย เพราะทำกรรมหรือบุญอะไรคะ และการที่เป็นที่รักของคนทั่วไปเกิดจากการทำบุญหรือกรรมอะไรคะ โอ้อธิบายอย่างหนักเลย อธิบายอย่างหนักเลยอย่างเงี้ยนะ ถามว่าหน้าตาก็ส่วนหนึ่งผิวก็ส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยนะ เรื่องเกี่ยวกับการดูแลตัวเองด้วยเรื่องของการถือศีลด้วยก็มีส่วน นะการถือศีลก็มีส่วน การดูแลตัวเองก็มีส่วนการออกกำลังกาย นะหลายๆอย่างนะหลายๆอย่าง มันก็เกี่ยวนะแล้วก็ฐานะ เนี่ยมีผลมากเลย ฐานะมีผลต่อรูปร่างหน้าตาและผิวพรรณ นะคนสมัยก่อนเนี่ยอย่างที่เราเห็นใช่ไหม คนจนๆอย่างเงี้ยหน้าตาก็ดูบ้านๆใช่ไหม แต่ลูกคุณหนูลูกคนมีฐานะอย่างเงี้ยนะคือแบบ มันดูมีออร่า <laughs> มันดูดีขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะผมว่ามันเกี่ยวกับยศถาบรรดาศักดิ์ด้วยนะสภาพการเงินฐานะทางการเงิน อย่างผู้เจ้าก็อยู่ในบรรณาของกษัตริย์อย่างเงี้ยผิวก็เลยสวยผิวพรรณดีอย่างเงี้ยนะ รูปร่างดีเนาะ ก็มาจากแบบนี้แหละ อย่างคนที่แบบเมื่อก่อนแบบหน้าตาไม่ค่อยดีเลยอ่ะพอฐานะทางบ้านดี กับหน้าตากลับขึ้นมาดี <laughs> ต่างกันจริงๆนะต่างกันด้วยตรงนี้แหละ ส่วนการเป็นที่รักของใครเนี่ย บางทีมันก็ไม่เกี่ยวกับหน้าตานะ มันเกี่ยวกับนิสัย เกี่ยวกับ ความรู้สึกที่อยู่ด้วยแล้วโอเค รู้สึกดีอย่างเงี้ยนะ คนก็เลยมารักมาชอบมาหลง นะเหมือนกัน ก็อยู่ที่การประพฤติตัวนั่นแหละถ้าประพฤติตัวไม่ดีก็ไม่มีใครรักหรอกนะ ประพฤติตัวที่แบบสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านใครก็ไม่รักหรอกต่อว่าต่อให้จะหน้าตาดีแค่ไหนก็ตาม ไม่เกี่ยวกัน อันนี้แยกแล้วเนาะเรื่องหน้าตาดีกับเรื่องคนที่มารักใช่ไหม ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ ถามว่ามันถ้าถือศีลห้าปฏิบัติธรรมแล้วหน้าตาดีมันก็ไม่ใช่อ่ะ นะแล้วก็เห็นครูบาอาจารย์ท่านก็ หน้าตาธรรมดาธรรมดาก็มี <laughs> ไม่เกี่ยวหรอก